สวัสดีค่ะ มาดูแนวทางหวยลาวสตาร์กันนะคะลาวสตาร์นะคะในวันที่ วันที่สามสิบนะคะ มาดูกันนะคะว่าลาวสตาร์แอดชิดคำนวณได้ตัวไหนบ้างนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนะคะ คลิปเป็นเพียงสื่อเท่านั้นแค่การคิดคำนวณนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า แอด พี พารวยด้วยนะคะ มาดูกันเลยนะคะว่าแนวทางที่แอดให้ไปในวันที่ ยี่สิบเก้า เข้าหรือไม่นะคะ มาดูกันนะคะ ที่แอดให้ไปนะคะ แอดให้เก้าให้ห้าให้สี่ให้เจ็ดให้แปดให้หกในตารางนะคะ แอดจับคู่ให้นะคะเก้าคู่นะคะ แต่มันเข้าเป็นคู่โต๊ดบนนะคะ เนี่ยค่ะ ห้าหกหกห้านะคะ เข้าเป็นคู่โต๊ดบนนะคะหกห้าห้านะคะ ผลที่ออกนะคะ เนี่ยค่ะ หวยลาวสตาร์นะคะ แอดเขาบอกนะคะว่าแอดให้ได้แต่มันส่วนมากอะ่ะ มันจะเป็นเข้าเป็นคู่โต๊ดบนนะคะ มันจะมาคู่ คู่ไหนก็ได้นะคะ เนี่ย มันจะเป็นคู่โต๊ดบน หรือว่าใครมีตัวไหนก็มาจับคู่ ที่แอดให้ไปเก้าคู่เนี่ยนะคะ แอดขอบอกได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าลาวสตาร์มัน ไม่รู้เป็นไงค่ะ มันคิดยากมากเลยนะคะ เข้ากว่ามันจะเข้าให้ได้ยากมากนะคะ แต่เป็นคู่โต๊ดนะคะ ไม่ถึงว่าหลุดไปเลยนะคะ มาดูแนวทางกันนะคะ ว่าแอดจะคิดคำนวณให้ตัวไหนนะคะ ในแนวทางวันที่ เอ่อวันที่สามสิบนะคะลาวสตาร์นะคะ มาดูกันเลยค่ะ ส่วนมากมันจะเป็นคู่โต๊ดนะคะ เอฟ ซี ถ้าใครชอบก็เก็บไป เล่นเป็นคู่โต๊ดได้นะคะลาวสตาร์นะคะ แต่ก็ไม่แน่นอนนะคะ มาได้เหมือนกันนะคะ ตัวจับคู่ของแอดนะคะ วันนี้แอดให้ไปที่สาม หนึ่งแล้วก็สี่นะคะ แล้วก็เก้า สี่ สามนะคะ วันนี้ชนที่สองตัวนะคะลาวสตาร์นะคะ ชนไปที่สองตัว ของแนวทางลาวสตาร์วันนี้ชนสองตัวนะคะสามกับสี่เนี่ยนะคะ ไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะคะ เพราะว่าคิดคำนวณแล้วมันชนที่สองตัวนะคะ ชนที่สามแล้วก็สี่นะคะ แอดให้วิ่งไปที่ สาม แล้วก็สี่นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แค่การคิดคำนวณเท่านั้นนะคะ แค่แนวทางนะคะ แอดไม่รู้ได้ว่าหวยจะออกอะไรนะคะ มาดูตัวจับคู่กันเลยนะคะ สามเก้า สามสี่ เก้าคู่นะคะแอดคิดคำนวณออกมาและแอดจับคู่ให้ได้แล้วนะคะสามเก้า สามสี่ สามสาม หนึ่งเก้า หนึ่งสี่ หนึ่งสาม สี่เก้า สี่สี่ และก็สี่สามนะคะ จับคู่ออกมาให้ทั้งหมดเก้าคู่นะคะ วิ่งลูดไปที่สามกับสี่นะคะ ยังไงสามกับสี่เนี่ยมันต้องมีตัวมานะคะแต่แอดไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะคะ ยังไงก็ ตัวแอดให้วิ่งไปนี่ยังไงก็ไม่หลุดนะคะแอดฟันธงว่ามาแน่นอนนะคะเพราะว่า ถ้าแอดให้ไปสองตัว ยังไงก็มาหน่อย น้อยก็หนึ่งตัวละค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นคู่โต๊ดนะคะมาได้หมดเลยนะคะ แอดให้ไปที่ นี่เลยนะคะ สี่เก้า แล้วก็หนึ่งสี่นะคะหนึ่งสี่ สามเก้า สามสี่นะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านเลยนะคะ ยังไงแอดก็ขอฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะเข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube เก้าเก้า เอ พี พารวยด้วยนะคะถ้าชอบคือตามไม่ชอบผ่านเลยนะคะ แอดก็ให้แค่เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ตามนี้เลยนะคะแอดฟันรุ่นให้ที่สี่แล้วก็สามนะคะ ถ้าใครชอบมีใจก็ตามนะคะไม่ชอบผ่านนะคะแอดขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีนะคะ